สวัสดีทุกๆท่านที่เป็นสายซีรีส์จีนนะคะ เกาะกำแพงเมืองจีนอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานได้ไปดูเรื่อง The Evidence Tells มานะคะสำหรับเรื่องนี้ก็คือ on air ที่ไอฉีอี้นะ ส่วนที่ประเทศจีนเขา on air จบไปแล้ววันเดียวรวดเลยนะคะ เพื่อนๆ 32 ตอนค่ะ ดูเพลินไปเลย <laughs> ส่วนในประเทศไทยนั้นก็คงจะค่อยๆ on air นะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการทำซับไทยเข้ามานั่นเองสำหรับเรื่องนี้นะคะโอ้เป็นแนวระทึกขวัญค่ะไขคดีนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวที่ถนัดอีกแนวหนึ่งของทางไอฉีอี้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องไขคดีนะ เพื่อนๆต้องนึกถึงไอฉีอี้ไว้เลยนะคะ แล้วเรื่องนี้ The Evidence Tells มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วมันมีกี่คดีเดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าหวานได้ดูมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ที่ผ่านมานะคะ ก็อยู่บ้านก็หาโน่นนี่ดูนะคะ <laughs> เอาละค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หวานเข้าไปดูมานะคะสำหรับดารานำแสดงนะคะ ก็จะนำโดยคุณหลี่หยวนนะคะ รับบทเป็นป่ายลู่นะคะ แล้วก็มีคุณหลี่เจียซินรับบทเป็นกู้อี้นะคะ แล้วก็คุณหยวนห้าวรับบทเป็นอันไหววี่นั่นเองนะคะ ตัวละครเอาเป็นว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากอ่านนวนิยายต้นฉบับนะคะ มันจะใช้ชื่ออะไรนะร่องรอยที่หายไปนะคะ แต่ว่าต้องกลับไปเป็นชื่อจีนนะ เพื่อนๆร่องรอยที่หายไปเอาคำนี้ไปค้นหาใน Google นะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ แน่นอนว่าตัวเอกที่ดำเนินเรื่องนั้นจะเป็นผู้หญิง2คนค่ะ ซึ่งนะคะสำหรับผู้หญิง2คนนี้มีบทบาทมากๆเลยในเรื่องนี้ แล้วก็ส่วนผู้ชายนั้นคล้ายๆกับเป็นตัวเสริมนะคะ <laughs> ผู้ชายในเรื่องนี้ค่อนข้างจะไปในแนวของไม้ประดับค่ะมีไว้นั่นเองนะคะ เป็นละครแนวสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมเรื่องแรกค่ะ ที่มีตัวละครเอกนะคะ เป็นผู้หญิง2คน แล้วก็ละครเรื่องนี้เน้นไปที่การสืบสวนคดีอาชญากรรม แล้วก็รวมเอาองค์ประกอบต่างๆนะคะ เช่นเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดเข้ามาด้วย แล้วก็การกระทำอันรุนแรงเข้ามาด้วย รวมทั้งการสืบสวน แล้วก็นำเรื่องของการแพทย์ทางนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างแน่นๆเลยใน 32 ตอนให้กับผู้ที่สนใจได้ดูกันนะคะ ละครเรื่องนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คือมันเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะคะของกู่อี้ค่ะ ซึ่งเธอนั้นเป็นแพทย์นิติเวชหญิงผู้มากความสามารถนะคะ ที่แบบว่าได้แอบเข้าไปในบ้านพักคนชราที่มีปัญหาทางจิตนะคะ ที่พักของคนชราณจุดนี้คือมีจุดเด่นคือจะต้องเป็น คนชราที่มีปัญหาทางจิตค่ะเพื่อที่จะไปทำภารกิจสืบสวนนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องปลอมตัวเข้าไปค่ะแต่ด้วยความที่แบบโอ้มันเกินคาดนะคะพอเข้าไปแล้วไม่คาดคิดเลยว่าไอ้แผนลับที่ทางด้านกู่อี้เข้าไปเนี่ยมันถูกทำลายนะคะแล้วในนั้นนะคะก็คือคดีที่นางเอกทำเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับคดีอื่นๆด้วยนะคะก็คือมีคดีฆาตกรรมแล้วก็ตัวของเธอเองนะคะเกือบจะถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรเพราะว่าหลักฐานทุกอย่างมันก็ด้านแบบว่าประจวบเหมาะจริงๆค่ะชี้มาที่ตัวละครกู่อี้เนี่ยแหละนะคะทีนี้ค่ะบุคลิกนะคะของตัวละครที่เป็นตัวหลักเนี่ยมีความไม่ลงรอยกันก่อนค่ะเพื่อนๆแล้วก็พฤติกรรมการใช้ชีวิตของพวกเขานะคะก็แตกต่างกันมากในช่วงของการเริ่มต้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะที่สุดแล้วพอสองคนนี้ผู้หญิงสองคนที่เป็นตัวเดินเรื่องนะคะได้มาร่วมกันไขคดีแปลกๆซ้ำๆกันนะคะคือมันบังเอิญอะเหมือนบังเอิญว่าต้องเข้ามาร่วมกันเพราะว่ามันมีคดีหลักอยู่หนึ่งคดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีคดีที่เป็นคดีแปลกประหลาดนะคะลึกลับสุดๆลายล้อมอยู่อีก5คดีค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในเมื่อทั้ง กู่อี้แล้วก็ไปลู่เนี่ยมีคดีหลักที่จะต้องสืบให้ได้เหมือนกันดังนั้นไอ้คดีย่อยๆอีก5คดีที่มันเข้ามาพัวพันกับคดีหลักเนี่ยก็เลยทำให้ตัวเอกของเรื่องจะต้องมาอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็สะสางคดีไปด้วยกันค่ะการเผชิญหน้ากันในครั้งแรกนั้นเรียกได้ว่าไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับกู่อี้แล้วก็ไปลู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามต่อมาเรื่อยๆเนี่ยพวกเธอก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็มีเรียกได้ว่ามิตรภาพนะคะที่ลึกซึ้งมันก็เกิดขึ้นมาเพราะว่า คนเราอะถ้าได้ผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันแล้วนะคะอย่างน้อยก็ต้องมีความแบบมีสายใยเรียกได้ว่ามีมิตรภาพที่ลึกซึ้งนั่นเองค่ะจากการไขคดีอาชญากรรมนี่แหละนะคะจากนั้นเนี่ยเรื่องมันก็ดำเนินไปว่าพวกเขาเนี่ยจะค่อยๆค้นพบร่องรอยของพี่ชายที่หายไปของกุยอี้โดยบังเอิญแล้วก็การหายตัวไปของพี่ชายของกูอี้เนี่ยก็เชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับการตายของเพื่อนสนิทของป่ายลู่ค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ก็ชี้นะคะไปที่แก๊งผลิตยาเสพติดในต่างประเทศทีนี้ชะตากรรมของทั้งคู่นะคะกูอี้กับป่ายลู่นี่ก็เลยต้องเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดสุดๆนะคะเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนที่พวกเขาห่วงใยมากๆนั่นเองดังนั้นก็เลยพวกเขาก็เลยมีเป้าหมายร่วมกันค่ะคือหาต้นตอของความชั่วร้ายทั้งหมดแล้วก็ต้องการจะแบบตัดไอ้เส้นทางเหล่านี้ทิ้งไปนะคะเส้นทางที่ชั่วร้ายนี่แหละซึ่งพวกเธอนะคะก็เชื่อกันอย่างแน่วแน่ว่าภายใต้ไอ้ร่องรอยนั้นต้องมีความจริงค่ะเพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้ไม่เพียงแต่เป็นละครแนวสืบสวนคดีอาชญากรรมที่ระทึกขวัญเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังแสดงให้เห็นถึง ความยังไงดีความยืดหยุ่นต่อสถานการณ์แล้วก็ความมีชีวิตชีวาของผู้หญิงด้วยนะคะด้วยการแสดงเรื่องราวที่มีการพูดถึง background ของตัวละครกู่อี้แล้วก็ background นะคะที่เป็นพื้นฐานของตัวละครไปลู่ว่าทั้งสองคนนั้นถูกเลี้ยงดูมาอย่างไรและสภาพสังคมที่ผ่านมานั้นทั้งคู่เป็นอย่างไรนะคะซึ่งถือว่าเป็นตัวเอกนะคะคือนางเอกทั้งสองคนเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่เป็นที่มาเนี่ยแตกต่างกันสุดๆนะคะคือคนหนึ่งนั้นเป็นถึงแพทย์นิติเวชหญิงที่มีเหตุผลแล้วก็ชาญฉลาดส่วนอีกคนหนึ่งนั้นก็เป็นตำรวจสายอาชญากรรมนะคะเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญแล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะดังนั้นแล้วทั้งคู่มีเหมือนกันคือความกล้าหาญแล้วก็สติปัญญานะคะพวกเขาก็เลยสามารถจะเผชิญกับความยากลำบากแล้วก็อุปสรรคต่างๆได้แล้วก็นำความสนุกมาให้กับผู้ชมอย่างเราเนี่ยแหละค่ะเรื่องนี้สนุกนะคะหวานว่าถ้าเพื่อนๆชอบในแนวเนี้ยแนวไขคดีเรื่องนี้เป็นจีนแนวปัจจุบันนะคะสามารถที่จะดูได้ที่ไอฉีอีนะคะทั้งหมดจะมี32ตอนค่ะมาดูที่คดีแปลกประหลาด5คดีที่มันกระจายอยู่ในคดีหลักกันบ้างนะคะคือใน32ตอนเนี่ยเราจะได้ดูทั้งหมด6คดีค่ะเพื่อนๆซึ่งเป็นคดีใหญ่นะคะตั้งแต่เริ่มต้นของเรื่องไปจนจบเนี่ย1คดีแล้วก็จะมี5คดีย่อยๆกระจายตัวอยู่ในนั้นนะคะคนที่เป็นฆาตกรนะคะอยู่ในโรงพยาบาลโรคจิตหวาน อยู่ในโรงพยาบาลนั้นแหละหวานใบ้ให้นิดหนึ่งแต่ไม่บอกว่าเป็นใครนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในโรงพยาบาลเนี้ยมันจะมีเรื่องราวของการฆ่าตัวตายอย่างต่อเนื่องคือหลักฐานทุกอย่างมันจะชี้ไปว่าทางด้านของคนที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นเป็นการฆ่าตัวตายนะคะแต่ว่าเป็นการฆ่าตัวตายแบบต่อเนื่องแต่สิ่งที่มันเป็นข้อพิรุธก็คือไอ้คนตายทั้งหลายคนเนี่ยคือลักษณะการตายอะไรเนี่ยคล้ายกันหมดเลยค่ะเรียกได้ว่านะคะมันจริงๆแล้วถ้าจะฆ่าตัวตายมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีสภาพศพอะไรเหมือนกันแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้อะไรเหมือนกันใช่ไหมคะแต่นะคะในเรื่องนี้คือมันมีความซ้ำๆกันก็เลยทำให้เกิดความสงสัยขึ้นมานะคะนอกจากนี้แล้วยังมีความตายที่แปลกประหลาดนะคะในเคสของคุณแม่ที่เป็นอัมพาตอยู่เคสหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นการตายที่แปลกประหลาดมากๆค่ะแล้วก็อีกคดีหนึ่งนะคะมันเป็นคดีที่มีชายคนหนึ่งมาเยี่ยมนะคะมาเยี่ยมญาติของเขาในโรงพยาบาลของ ผู้สูงอายุที่เป็นโรคจิตเนี่ยแหละค่ะพอคนนั้นกลับไปนะคะก็ปรากฏว่าไปพบเขาเสียชีวิตแล้วก็พบแบบชิ้นส่วนศพนะคะอยู่ในบ้านค่ะ <laughs> เป็นไงคะ มันเป็นแนวระทึกขวัญไขคดีนะคะแต่บอกได้เลยว่ามันก็เป็นอะไรที่ทางไอฉีอี้เขาถนัดนะคะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ การต่อสู้ทางจิตวิทยาของผู้คนแล้วก็ความซับซ้อนนะคะของธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้ค่ะเพราะว่าฆาตกรค่อนข้างมีความจิตนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรายละเอียดต่างๆจะค่อนข้างประกอบกันเป็นจิ๊กซอว์ที่มันจิ๊กซอว์ที่ละเอียดอ่อนผ่านมุมมอง2ด้านนะคะก็คือมุมมองของเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงกับเจ้าหน้าที่แพทย์นิติเวชหญิงค่ะแล้วก็ละครเรื่องนี้จะเผยให้เห็นพฤติกรรมที่มันสุดโต่งทุกประเภทนะคะที่ผู้คนนั้นทำค่ะไม่ว่าจะเป็นทำเพราะความรักทำเพราะความเกลียดชังทำเพราะเงินหรือว่าทำเพราะว่าตัวเองมีจิตใจชั่วร้ายอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นละครเรื่องนี้หวานว่าไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความแปลกนะคะของคดีแล้วมันยังมีฉากอาชญากรรมแล้วก็รูปแบบนะคะให้เราได้รู้สึกว่ามันมีความสมจริงแล้วก็ยังเผยให้เห็นถึงด้านมืดนะคะของคนที่เราไม่น่าเชื่อเลยอะว่าในสังคมปกติแล้วนะคะเขาเป็นคนที่ได้รับการเชิดหน้าชูตาเป็นสาขาอาชีพที่แบบมีคนนับหน้าถือตาให้ความนับถือสุดๆแต่ว่ามันมีเรื่องของความอัปลักษณ์มันมีมุมมืดอยู่ของมนุษย์นะคะ <laughs> มันก็เป็นการสะท้อนออกมาได้ดีทีเดียวค่ะก็จะเป็นเนี่ยรายละเอียดเบื้องหลังของเรื่องราวนะคะซึ่งเรื่องนี้ถ้าดูแล้วนอกจากความแบบตื่นเต้นแล้วก็ความอยากรู้ที่เราจะต้องไปให้ถึงจุดให้ได้เลยนะคะว่าใครกันแน่นะมันเป็นฆาตกรตัวจริงนะคะมันยังมาปลุกเร้าความคิดอันลึกซึ้งของผู้ชมอีกด้วยเนาะถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจอย่าลืมดูกันนะคะเรื่องนี้ค่ะแนะนำเลยค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ